สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ MSI Venture Series ครับโน้ตบุ๊กอเนกประสงค์ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการอันหลากหลาย ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียน นักศึกษา หรือว่า Content Creator ก็ตอบโจทย์ได้หมดครับ หัวใจสำคัญของ Venture Series นะครับคือความสมดุลครับ ทั้งประสิทธิภาพในการทำงานและก็ความบันเทิงครับ และที่สำคัญคือความทนทานครับ ที่เราเชื่อมั่นได้สำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันจริงๆครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกสเปคและฟีเจอร์เด่นๆกันเลยดีกว่า ในรุ่น MSI Venture Series นะครับ เราสามารถเลือกใช้หน่วยประมวลผลได้สูงสุดถึง Intel Core Ultra หนึ่งห้าห้า เอช รุ่นใหม่ล่าสุด ที่มาพร้อมกับ เอ็น พี ยู สำหรับประมวลผล เอ ไอ โดยเฉพาะครับ ทำงานร่วมกับการ์ดจอ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ มาดูเรื่องดีไซน์กันบ้างครับ Venture Series เนี่ยมาในลุคเรียบหรูดูดีทันสมัยเข้าได้กับทุกสถานการณ์ ตัวเครื่องมีความแข็งแรงทนทาน ผ่านการทดสอบมาตรฐาน Military Grade นะครับ หรือเกรดทางการทหาร มั่นใจได้ในความสมบุกสมบัน หน้าจอนะครับมีให้เลือกทั้งขนาด สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ สิบหก นิ้ว ไฮไลท์คืออัตราส่วนทองคำนะครับ สิบหก ต่อ สิบ ที่ให้พื้นที่แนวตั้งมากกว่า มีตัวเลือกสูงสุดคือ Panel โอ แอล อี ดี นะครับที่ความคมชัด สอง เค จุดเด่นของหน้าจอนะครับคือบานพับที่กลางได้แบนราบถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา พร้อมฟังก์ชัน Flip and Share นะครับแค่กด เอฟ สิบสอง นะครับก็กลับด้านหน้าจอให้คนที่นั่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยดูได้ทันที สะดวกสุดๆเลยนะครับสำหรับการนำเสนอหรือแชร์ไอเดีย แถมยังออกแบบให้เปิดฝาพับหน้าจอได้ด้วยมือเดียวอีกด้วยครับ สำหรับเรื่องการพกพานะครับรุ่นนี้เนี่ยมีน้ำหนักเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมเท่านั้น แล้วแต่ขนาดจอครับ ถือว่าค่อนข้างคล่องตัวเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการพกโน้ตบุ๊กไปใช้งานนอกสถานที่บ่อยๆครับ เรื่องพอร์ตเชื่อมต่อ MSI ก็ให้มาครบครันครับ มีทั้ง ยู เอส บี Type C ที่รองรับการแสดงผล DisplayPort และ พี ดี Charge ครับ ยู เอส บี Type A อีก สอง ช่องนะครับ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง พอร์ต Gigabit Ethernet นะครับ แล้วก็ช่องเสียบหูฟังพร้อมไมค์แบบ Combo Jack นะครับ เรียกได้ว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน มาดูที่คีย์บอร์ดกันบ้างครับ เป็นแบบ Single Backlight สีขาว สว่างชัดเจนในที่มืดครับ มีฟีเจอร์หรี่ไฟอัตโนมัติช่วยประหยัดพลังงาน ปุ่มกดขนาดใหญ่ครับ ระยะการกดถึง หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตร ให้สัมผัสการพิมพ์ที่ค่อนข้างดีเลย ยกเว้นเพียงรุ่น สิบสี่ นิ้วนะครับ ที่จะไม่มีnumpad มาให้ และที่สำคัญคือมีปุ่ม Copilot Key สำหรับการเรียกใช้ เอ ไอ ของ Windows ได้ทันทีครับ เรื่องเสียงก็จัดเต็มครับ ด้วยลำโพงสเตอริโอ สอง ตัว กำลังขับ สอง วัตต์ต่อข้างนะครับ พร้อมเทคโนโลยี ดี ที เอส Audio Processing และรองรับ Hi-Res Audio ด้วยครับ ส่วนไมโครโฟนนะครับเป็นระบบ Spatial Array Microphone นะครับให้มาถึง สาม ตัวเลย รับเสียงได้รอบทิศทาง ทำงานร่วมกับ เอ ไอ Noise Cancellation Pro นะครับ ช่วยตัดเสียงรบกวนตอนประชุมออนไลน์ได้เป็นอย่างดีเลย กล้องเว็บแคมนะครับเป็นความละเอียดแบบ เอช ดี ที่ถึงแม้จะไม่ใช่ Full เอช ดี นะครับ แต่ว่าก็ให้เว็บแคมชัตเตอร์มา ซึ่งก็คือแผ่นเลื่อนปิดหน้ากล้องนะครับ ช่วยเพิ่มความเป็นส่วนตัวแล้วก็ความปลอดภัยได้เป็นอย่างดีเลย ไฮไลท์ของเครื่องนี้นะครับก็คือพลังด้าน เอ ไอ ด้วยชิปที่ให้มาอย่าง Intel Core Ultra H Series นะครับที่มี เอ็น พี ยู ในตัวทำให้พร้อมใช้งาน เอ ไอ ต่างๆนะครับทั้งช่วย gen ภาพด้วย เอ ไอ ในเครื่อง หรือจะสรุปการประชุมนะครับใช้สอบถามข้อมูล ปรับปรุงสไลด์นำเสนอ เรียนรู้ตอบโต้ หรือแม้กระทั่งช่วยเขียนงานต่างๆ ให้ก็ได้ผ่าน Copilot ในเครื่องครับ นอกจากนี้เนี่ยด้วยพลังของ Intel Core Ultra นะครับและการ์ดจอที่ให้มาเนี่ยยังสามารถจัดการงานหนักๆได้นะครับ ทั้งจัดการงานกราฟิกนะครับ เขียนโค้ดหรือทำ multitasking ได้ส สบายๆเลยครับ ส่วนไฮไลท์ที่สุดของเครื่องนี้ก็คือ MSI Center S นะครับ เป็นซอฟต์แวร์โฉมใหม่ที่ใช้งานง่าย เป็นศูนย์กลางควบคุมทุกอย่างนะครับ ทั้งดูสถานะในเครื่อง ปรับโหมดประสิทธิภาพนะครับ มี AI Engine นะครับที่จะคอยปรับตั้งค่าให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เราใช้งานโดยอัตโนมัติครับ แถมยังมีฟีเจอร์ Battery Boost นะครับทำให้ช่วยประหยัดไฟได้มากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ MSI Center S นะครับ จะมีโซนเฉพาะที่เรียกว่า AI Zone ที่ได้รวบรวมฟังก์ชัน AI เด่นๆ ไว้นะครับ เช่น AI Noise Cancellation Pro ที่เราเพิ่งพูดถึงไปตะกี้ครับ ซึ่งปรับได้ละเอียดมากนะครับ ทั้งตัดเสียงรบกวนในโหมด Standard ปรับเสียงให้ใสเหมือนสตูดิโอนะครับ หรือว่าเน้นเสียงพูดสำหรับการประชุมโดยเฉพาะที่เลือกทิศทางรับเสียงได้ด้วยครับสำหรับการอัปเกรดนะครับ รองรับการอัปเกรด RAM ดี ดี อาร์ ห้า เนี่ยได้มากถึง เก้าสิบหก จิกเลย ถือว่าเยอะมากครับ ต้องยอมรับนะครับว่า MSI Venture Series นะครับ ถือเป็นโน้ตบุ๊กที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่ได้อย่างลงตัว ด้วยดีไซน์ที่สวยงาม ทนทาน พกพาสะดวก รองรับได้ทั้งงานหนักๆ แล้วก็งานบันเทิง หน้าจอคุณภาพสูงโดยเฉพาะตัวเลือก โอ แอล อี ดี นะครับ และที่สำคัญคือการผสานพลังของ เอ ไอ เข้ามาช่วยยกระดับประสบการณ์การใช้งานในทุกๆด้านผ่าน MSI Center S ครับสำหรับ MSI Venture Series นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับ หากใครอยากดูข้อมูลที่ละเอียดยิบกว่านี้นะครับ สามารถกดที่ลิงก์ที่แปะไว้ได้เลย